สวัสดีค่ะ เจนนี่ ณชิตรา โกวิสกุล จากทีม Business Intelligence Center เครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันค่ะ ว่าธุรกิจเนี่ยมีการปรับตัวอย่างไรในยุคที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าในยุคนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังมาแรงเข้ามามีบทบาทในธุรกิจเนี่ยก็คือ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกกันว่าแต่ละเทรนด์ธุรกิจเนี่ยเขาเอา เอ ไอ มามีบทบาทในธุรกิจอย่างไรบ้างค่ะ ถ้าเราพูดถึงธุรกิจค้าปลีกนะคะ ปัจจุบันเนี่ยตลาดค้าปลีกของไทยเนี่ยคาดกันว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะจะโตถึง สามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ แต่แนวโน้มธุรกิจนะคะก็ยังเติบโตน้อยลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ สาเหตุมาจากอะไรบ้าง เทรนด์อันแรกนะคะที่เห็นชัดเลยเนี่ยคนก็จะมีการประหยัดขึ้น ผู้คนก็จะเน้นการทานข้าวนอกบ้านน้อยลง เน้นการทานสตรีทฟู้ดมากขึ้น หรือว่าลดการใช้จ่ายซื้อของสินค้าที่ฟุ่มเฟือยลงค่ะ อันที่สองเนี่ยก็มาจากการที่ตลาดต้นทุนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นนะคะ เหตุผลก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่มีการเพิ่มต้นทุนค่าแรงงานนะคะ สี่ร้อย บาทต่อวันเนี่ย โดยจะทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยสูงขึ้นถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอีกเรื่องนึงนะคะที่กำลังเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้อง concern นะคะ ก็คือเรื่องของการที่ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยจะต้องต่อสู้กับทุนจีน สินค้าจีนทะลักเข้ามาในไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยคาดกันว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ จะมีสินค้าทะลักเข้ามาในไทยเนี่ยสูงขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคในไทยเนี่ยเป็นสินค้าจีนสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดูเหตุผลเหล่านี้นะคะ จากปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะ ธุรกิจค้าปลีกเองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวค่ะ โดยสิ่งที่จะมาช่วยในการปรับตัวและขับเคลื่อนนี้ก็คือเทคโนโลยีและ เอ ไอ ค่ะ โดยถ้าเราดูแนวโน้มในปัจจุบันนะคะ เอ ไอ เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากนะคะ ในการทำธุรกิจของธุรกิจค้าปลีกค่ะ อย่างแรกเทรนด์ที่มาแรงนะคะ คือการทำ เอ ไอ Personalization ค่ะ หรือการทำให้ เอ ไอ เนี่ยมีการปรับแต่งเพื่อที่เข้าใจตัวลูกค้ามากขึ้นค่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการนำ เอ ไอ มาในการทำแชทบอทคุยกับลูกค้า เพื่อที่จะสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างเข้าใจตรงไปตรงมา แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นค่ะ หรือจะเป็นสิ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ คือการทำ Personalized Ad Targeting นะคะ ที่หรือที่เรียกว่าเป็นการยิงแอดเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นค่ะ เวลาที่เราคุยกันเนี่ย เวลาทุกคนจะคงสงสัยว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมเวลาเราเล่นโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า TikTok เนี่ย จะเห็นว่าโฆษณามันเป็นสิ่งที่เราเอ๊ะกำลัง search หานั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าเขาใช้วิธีนี้นั่นเองค่ะ คือการยิงแอดให้ตรงจุดลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเทรนด์ที่สองที่กำลังมาแรงนะคะ ต่อจาก เอ ไอ Personalization นะคะ ก็คือเป็นเทรนด์ของเรื่อง Omni Channel นั่นเองค่ะ ซึ่งเทรนด์นี้นะคะก็มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นค่ะ โดยปัจจุบันนี้นะคะ ผู้บริโภคเนี่ยก็จะยอมเสียตังค์ถึงมากขึ้นเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้รับสินค้าภายในเร็ววันค่ะ อย่างตัวอย่างผู้ให้บริการของ e-commerce หลายเจ้านะคะ เขาก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ โดยการ มีการเพิ่มการขอบเขตการจัดส่งสินค้าภายในวันเดียวให้ได้ครอบคลุมประเทศไทยมากที่สุดนะคะ จากตอนแรกเป็นเพียงกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ตอนนี้อาจจะครอบคลุมไปถึงภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานให้ได้มากถึงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยค่ะ โดย Omni Channel เองนะคะ ก็ควบคู่ไปกับการ Delivery ค่ะ เรื่อง Omni Channel เองนะคะ ถ้าจากการสำรวจพบว่าคนไทยเราเนี่ยนะคะ นิยมที่จะไปดูของออนไลน์ ดูข้อมูลกันให้ศึกษากันให้ละเอียดยิบก่อนนะคะ แต่ว่าการซื้อจริงๆเนี่ยจะไปซื้อที่หน้าร้าน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งถือว่าสูงมากค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเนี่ยก็จะนิยมที่จะไปดูของหน้าร้านก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเปรียบเทียบราคาออนไลน์ที่หลัง แล้วก็ไปเลือกซื้อค่ะ อีกเทรนด์ที่กำลังมาแรงนะคะ ก็คือใช้ Social Commerce นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ย Facebook แล้วก็ Instagram TikTok เนี่ยกำลังมาแรงค่ะ ผู้คนก็นิยมที่จะซื้อของผ่านทางช่องทางเหล่านี้ ถามว่าเขาซื้อกันยังไงล่ะ ก็เพราะว่าวิดีโอเหล่านี้เนี่ย เวลาที่เขาทำคอนเทนต์แต่ละอย่างเนี่ย เขาก็จะมีการแฝงการขายสินค้าเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งการขายสินค้าเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเชื่อถือสำหรับคนที่มีมีบทบาทตัวตนอยู่ในโซเชียลอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เค โอ แอล ต่างๆเนี่ยลูกค้าเขาก็จะยิ่งไม่รีรอที่จะซื้อสินค้าเหล่านั้นค่ะ ปัจจุบันนะคะ คนไทยของเราเนี่ยกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อสินค้าตามอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ซึ่งกลุ่มที่มาแรงนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของพวกสินค้า beauty รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มของอาหารค่ะ และปิดท้ายที่กลุ่มของแฟชั่นนั่นเองค่ะ อีกช่องทางหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันนะคะ ก็คือการทำสื่อโฆษณาผ่านทางช่องทางการขายของตนเองค่ะ แบรนด์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่ทำโฆษณาผ่านทางทีวี หรือว่าผ่านทางการทำ entertainment หรือว่า social network อย่างเดียวนะคะ แต่เขาจะไปโฆษณาไปที่ร้านค้าปลีกเลยค่ะ ผู้ค้าปลีกที่เขามีช่องทางการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ เขาก็จะมีการนำพวกแบรนด์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาโฆษณาผ่านหน้าร้านของเขา แล้วก็ควบคู่ไปกับการทำโฆษณาผ่านหน้าร้านของเขาในช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะก็ทำให้รายได้ของผู้ประกอบการเนี่ยสูงขึ้นนะคะ จากการที่เขาเนี่ยได้รับรายได้จากการโฆษณาของแบรนด์ต่างๆ เหล่านี้ด้วยค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็น สี่ เทรนด์ที่สำคัญที่กำลังมาแรงในธุรกิจค้าปลีก ที่เขามีการนำ เอ ไอ และเทคโนโลยีมาใช้ในการปรับตัวค่ะ นอกจากธุรกิจค้าปลีกแล้วนะคะ อีกเทรนด์หนึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานค่ะ เทรนด์ของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ เนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอยู่แล้วนะคะ เขาก็มีการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้เพื่อให้ตอบโจทย์ แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้ายิ่งขึ้นค่ะ เทรนด์ที่มาแรงแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เทรนด์ของ ห้าจี นั่นเองนะคะ นอกจากการที่จะให้บริการอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วและแรงแล้วเนี่ยต้องมีการประยุกต์ใช้ ห้าจี ให้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการต่างๆ ก็มีการนำ ห้าจี มาผสมผสานกับเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นการทำบล็อกเชนหรือว่า Edge Computing นะคะ เพื่อที่เขาที่สามารถ ตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ให้ประโยชน์ลูกค้าสูงสุดได้มากขึ้นค่ะ รวมไปถึงการใช้ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่างเช่นเนี่ยผู้ประกอบการโทรคมนาคมต่างๆเนี่ยก็มีการนำ เอ ไอ มาใช้ในการวิเคราะห์ เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้านะคะ อย่างเช่นว่าอินเทอร์เน็ตตรงไหนเนี่ยมีปัญหาเน็ตเนี่ยมีการใช้งานเยอะนะคะ เราก็จะใช้ เอ ไอ เนี่ยมาวิเคราะห์ข้อมูลตรงนั้น แล้วก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยในการที่จะประเมินนะคะว่าแล้วก็predict ล่วงหน้านะคะ ว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีการใช้อินเทอร์เน็ตเยอะ หรือตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่ว่าอินเทอร์เน็ตจะล่มเนี่ยก็จะไปแก้ไขตัวปัญหาตรงนั้นล่วงหน้าก่อนค่ะ หรือจะใช้ เอ ไอ ในการตอบโจทย์ลูกค้า คือการใช้ เอ ไอ มาประสานกับการที่จะตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ในการแก้ไขอย่างเช่นว่าลูกค้ามีปัญหาเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะใช้ เอ ไอ ผสานกับแชทบอทต่างๆ เพื่อที่จะให้ช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนที่จะส่งไปให้หน่วยงานที่ต้องการนะคะ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นค่ะ อีกเทรนด์หนึ่งที่สำคัญนะคะที่กำลังเป็นที่พูดถึงก็คือเทรนด์ของเรื่องคลาวด์ค่ะ ปัจจุบันเราจะได้ยินข่าวบ่อยๆนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังจะเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีคลาวด์แล้วก็ Data Center ค่ะ ซึ่งเทรนด์นี้เองนะคะ ปัจจุบันก็ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็มีการนำคลาวด์นะคะมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจมากขึ้นค่ะ โดยคาดกันว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของบริษัทในประเทศไทยค่ะจะมีการใช้คลาวด์ประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตนเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะถามว่าคลาวด์เขานำมาใช้ทำอะไรในธุรกิจ คลาวด์ตอบโจทย์ได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Digital Transformation หรือจะมาทำ Data ก็ได้ค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญนะคะที่ผู้ประกอบการใช้คลาวด์ก็คือมาช่วยในการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เทรนด์ของผู้ประกอบการด้านโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังสนใจนะคะ และให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็คือเรื่องของ Cyber Security ค่ะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราจะได้ยินข่าวบ่อยๆ ค่ะ อย่างเช่นข่าวมิจฉาชีพ ทางโทรศัพท์ หรือจะเป็นมิจฉาชีพที่เราเจอในทางอินเทอร์เน็ตนะคะ พวกเหล่านี้นะคะ ถ้ามองกันรวมๆแล้วเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายให้กับภาพรวมของธุรกิจเนี่ยได้สูงถึงหมื่นล้านเหรียญเลยทีเดียวนะคะ ในปีเดียวค่ะ ถ้าตามสถิติแล้วนะคะ cybercrime ที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของ phishing scam นั่นเองค่ะ สิ่งนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเองก็ต้องให้ให้ความสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าคงไม่มีลูกค้าคนไหนที่เขาจะโอเคกับเรา ถ้าเขาจะต้องสูญเสียเงินของเขาไปกับเออเรื่องของ Cyber Crime นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าตลาด Cyber Security ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ดังนั้นเองนะคะจากเทรนด์ที่กล่าวมานี้เนี่ยและผู้ประกอบการในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานและโทรคมนาคมเนี่ยเขามีการปรับตัวนำ เอ ไอ และเทคโนโลยีมาใช้อย่างไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือที่เมื่อกี้เกริ่นไปก็คือเรื่องของการทำแชทบอทค่ะ ปัจจุบันเหล่านี้เนี่ยเวลาเราโทรไปหา call center ต่างๆเนี่ยจะไม่เพียงแต่ที่เราจะอาจจะเราอาจจะคุ้นว่าปกติเนี่ยโทรไปต้องรอสายนาน แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็เราจะพบว่าเราจะได้รับสายคนคุยกับเราเร็วขึ้น แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่คุยกับเราเนี่ยไม่ใช่คนค่ะ แต่เป็น virtual assistant ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยการปรับแต่งของ Virtual Assistant เนี่ยเขาก็มีการใช้เทคโนโลยีล้ำหน้าเข้าไปมากนะคะ ให้มีความเสมือนจริงมากขึ้น แล้วก็คุยกับลูกค้าได้อย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ เบื้องหลังของ Virtual Assistant นี้นะคะ เขามีการใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ค่ะ คือ Generative เอ ไอ นั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราไปแชทตอบถามตอบถามในอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นเวลาเรามีปัญหาเนี่ยเราก็จะเข้า Facebook หาผู้ประกอบการก่อน แล้วก็ถามคำถามเขา ซึ่งตอบการตอบคำถามเหล่านั้นเนี่ยความจริงแล้วเราไม่ได้คุยกับคนนะคะ หรือว่าไม่ได้คุยกับแอดมินนะคะ แต่เราคุยกับแชทบอทค่ะ ปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นว่าแชทบอทเราเนี่ยเราคุยเนี่ยกันเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาคือแชทบอทเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยระบบแชทบอทเนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการที่แชทบอทเนี่ยถูก train มาโดย Gen เอ ไอ นั่นเองค่ะ ให้เขาเข้าใจลูกค้าแล้วก็แก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้นค่ะ อย่างยกตัวอย่างล่าสุดนะคะ อย่างเช่น เราพิมพ์ไปว่าเน็ตพังอ่ะพิมพ์แค่นี้แชทบอทเข้าใจเลยว่าเน็ตเรามีปัญหา เขาก็จะมี list คำตอบมาให้เลยค่ะว่าเน็ตเรามีปัญหาตรงไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็เลือกคลิกได้เลยค่ะว่าเราต้องไปช่องทางไหนต่อค่ะ ตัวอย่างที่สองของการที่ผู้ให้บริการด้านโครงสร้างพื้นฐานและโทรคมนาคมมีการปรับใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเมื่อกี้ที่กล่าวไปคือการนำ เอ ไอ นะคะมาวางแผนมากขึ้นว่าแก้ไขปัญหาว่าตรงไหนเน็ตจะล่มก็ไปแก้ไขตรงนั้นก่อนเลยล่วงหน้าเพื่อไม่ให้มีการมีดราม่าที่หลังค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจคือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนเนี่ยมีการนอกจากที่เขาจะดูทีวีแล้ว เขาก็จะไปดูคอนเทนต์ทางในช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆค่ะ ซึ่งเวลาเราเข้าไปในช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาแบบเหมือนกับว่าให้ตัวอย่างหนังหรือว่าแบบมีโฆษณาหนังที่มันโดนใจเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าเขามี Gen เอ ไอ อยู่เป็นเบื้องหลังนั่นเองค่ะ ซึ่ง Gen เอ ไอ เหล่านี้นะคะเขาก็จะเรียนรู้พฤติกรรมจากที่เราเคย search หาข้อมูล หรือว่าจากที่เราเคยหนังที่เราเคยดูไปนั่นเองว่าเราดูเรื่องอะไร เขาก็จะเหมือนกับว่ายกตัวอย่างเป็น teaser หนังที่เราโดนใจเรา เราก็รู้สึกเครือข่ายนี้หรือว่าช่องทางสตรีมมิ่งนี้เนี่ยโดนใจเราจริงๆ กดเข้าไปปั๊บรู้เลยว่าเราอยากดูเรื่องอะไรค่ะ และนี่เป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีก และธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม ที่มีการนำ เอ ไอ และเทคโนโลยีมาใช้ในการปรับตัว เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ